โอ้นี่มีห้าชั้นนะนี่ อาคารสอง
ชั้นสองค่ะ Second floor.
Second floor
คนเรากลัวเขาจะ
โอเค
ฝัง
เนี่ย พอเลี้ยวซ้ายก็ <laughs> ไปที่เดิม เลี้ยวซ้ายก็ตันเหมือนกันอ๋อแต่ แต่ชั้นสองอาคารสองเนี่ยไม่ตันนะเดินได้ เนี่ย เดินขึ้น ร้านอาหาร เป็นทางลาดเอียงนิดนึง มาเจอเซเว่นเลย โอ้มีลิฟต์อ๋อ ใช่ไหม แอปเปิลสตรีทฟู้ด นะดูเวลานะ อีกสามทุ่มนะ สามทุ่ม สามทุ่มแล้วก็ เอาเข้าไปจอดข้างในนะแต่ว่าไม่ให้เอาเข้าไปบริเวณพื้นที่ด้านในนะ จอดได้แถวนี้ จอดไปเลย โอเค โอ้ คืนคูปองก่อนสองทุ่มครึ่งนะถ้าทานไม่หมด อืม มีอาหารตามสั่งด้วยบ้านอาแม่อาหารตามสั่งมาจนสุด เออเดินมาจนสุดจากทางเข้าอะ เลี้ยวขวาก็เดินจนสุดพอเข้าตรงนู้นตรงจุดซื้อคูปองนู้น ไข่เจียวมหาชน เดี๋ยวนะ ข้าวไข่เจียว โอ้มีเมนูเย็นตาโฟด้วย เออเย็นตาโฟ เดี๋ยวนะเย็นตาโฟ เลขโฟ เลขโฟหมายเลขแปดเออโอ้เขาตีหมายเลขใส่ตัวนี้ number eight เลขโฟ rice noodle soup Thai sauce ใหญ่โฟ big white noodle soup with Thai sauce หมายเลขแปดเลขโฟหมายเลขเก้าใหญ่โฟ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเลขโฟเลขโฟหกสิบห้า ใหญ่โฟหกสิบห้าเอา ต่างกันยังไง <laughs> ราคาเท่ากัน งั้นเอาใหญ่โฟ <laughs> ใหญ่โฟเส้นเล็กหนู ใหญ่โฟเส้นเล็ก
ใหญ่โฟคือใหญ่โฟค่ะเส้นเล็กคือเส้นเล็กเส้นมันต่างกันค่ะ
อ๋อใหญ่โฟคือเส้นใหญ่เย็นตาโฟ
ใช่ค่ะ
เล็กโฟคือเส้นเล็กเย็นตาโฟ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ ไม่ได้เกี่ยวกับชาม
เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับชาม
ว้า เรางง อ๋อเย็นตาโฟเส้นใหญ่กับเล็กโฟคือเย็นตาโฟเส้นเล็กใหญ่โฟคือเย็นตาโฟเส้นใหญ่โอ้โอเคเข้าใจละเดี๋ยวนะ Rice noodle soup with Thai sauce big white อ๋อมันอันนี้จะเหมือนเส้นเส้นก๋วยจั๊บเลยนะ เอาใหญ่โฟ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 เข้าใจแล้วเอาใหญ่โฟ กำลังเลือกอยู่ เพราะเมื่อวานกินเส้นเล็ก ตาหมี่ ตาหมี่เกี๊ยมอีลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้ง เผือกทอด เล็กโฟใหญ่โฟโซยตาเส้นหมี่โฟโอ้หมี่โฟนี่หมี่โฟเส้นหมี่โฟ เส้นหมี่ก็คือเส้นหมี่ขาว ฮือกล้วย โอ้ โอเค น่าใจอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันต่างกัน หกสิบห้าบาท อ่ะน้องแกะอะไรคูปองเนาะ แกะไม่ถนัด หกสิบห้า โอเคอยู่นะใช้ได้เลย ขายดีไหมเนี่ย ขายดีอยู่เนาะ เมื่อวานเดินมาไม่ถึงเจอข้าวขาหมูก่อนอยากให้ไปได้กินข้าวขาหมูนาน โอ้โห ร้อนๆเลยอ่ะเจ๋งเจ๋งมากเจ๋งมากอือหือเออโฆษณาให้โฆษณา
หกสิบห้า
หกสิบห้าทอนสามสิบห้านะ ยี่สิบ อ่าโอเค ไม่นับละ <laughs> คงครบอ่ะ เออ อันนี้ ก็น้ำส้มอย่างเงี้ยอยากกินเย็นตาโฟมานานแล้ว น้ำปลาบางร้านก็ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ น้ำตาล น้ำตาลสักนิดนึง น้ำตาลน้ำตาลแดงนะ น้ำตาลแดง แล้วก็ พริก ชูก้าชิลลี่พริกช็อตมากันครบหมดเลย แล้วก็อันนี้พริกไทย โอเค เอาละเดี๋ยวไปหาช้อนส้อมก่อน เอาตรงไหนดี ก็ไกลเลยแหละไม่ต้องเดินไปไกล เสียเวลา <laughs> เดินไปเดี๋ยวสะดุดขาตัวเองล้มอีกอดกินเลย เออ นี่ นี่เส้นใหญ่อย่างเงี้ยใหญ่โฟ Big white noodle soup Big white เส้นขาวใหญ่ นี่อย่างเงี้ย ให้ดูให้ดู ร้านก็ ร้านไม่มีชื่อร้านนะเนี่ย มีไหม เออไม่มีชื่อร้านก็คือเดินเดินเข้ามาจาก คูปองแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาเกือบสุดอ่ะ ฝั่งทางซ้ายมือก็เป็นถนนวิภาวดีรังสิต ทุกร้านจะหันหน้าให้ถนนวิภาวดีรังสิตหมดเลย เข้ามาจาก สนามบินก็ รสชาติ รสชาติเข้มข้นดีทีเดียว ได้กลิ่นซอสเย็นตาโฟเลยครับ
ขอเชิญคุณชวพล สะอิน คุณชวพล สะอิน เพื่อติดต่อ
<laughs> จะลองไป